สวัสดีค่ะ กลับมาอีกแล้วนะคะ ทุกคนไม่ต้องตกใจเดี๋ยวนี้จะมาแปลงร่างให้ดูเหมือนเดิมนะคะ ขออนุญาต วันนี้ก็ จะมาแต่งหน้าเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ เรื่องที่จะมาพูดวันนี้ก็จะเป็นเรื่องที่แป้งเคยเล่าไปใน Facebook แล้วว่า แป้งเคยมีดบาดแล้วก็ล้มหัวฟาดทีวีไปตอนนั้น มันเกิดอะไรขึ้นจริงแล้วอ่ะเคยเหมือนเออน่าจะเคยพิมพ์เล่าใน Facebook แล้วแหละ แต่วันนี้จะมาเล่าแบบ ตัวเป็นๆให้ฟังอรรถรสมันแบบ มันต้องได้นึกออกปะเออ ขออนุญาตเตรียมอุปกรณ์แป๊บนึงนะคะ ก็มันเริ่มต้นจากว่าวันนั้นใช่ไหม คือมันเป็นช่วงโควิด รอบ รอบแรกมั้ง เออ ถ้าแป้งจำไม่ผิดอะไรอย่างเงี้ย แล้วแบบ ช่วงนั้นเราก็จะมีความแบบว่า เออ เป็นแบบ เชฟกระทะเหล็กเข้าสิง เออ ประกวดเมนูกันกับเพื่อนเนี่ยทุกวันว่าแบบว่า วันนี้ทำอะไรเนี่ยขอดูหน่อยซิอะไรอย่างงี้ใช่ปะ มีเมนูส่ง มีเมนูส่งกันทุกวันเลยตอนนั้นว่าแบบว่า เออ วันนี้ทำอันนี้แกงเขียวหวานนู่นนี่นั่น วันนั้นนะคะ ก็จะเป็นวันที่แบบแป้งอ่ะเลือกที่จะทำจาปากุลี จาปากุลีก็คือเป็นเมนูที่อยู่ในเรื่องพาราไซต์ ก็คือแบบ เหมือนมันทำแบบง่ายๆแหละ เอา เอาราเมงสอง สองยี่ห้อของเกาหลีอะมาทำรวมกัน แล้วก็ผัดเนื้อใส่ลงไปอะไรอย่างเงี้ย เหมือนมันเป็นแบบเมนูยอดฮิตอะไรอย่างเงี้ย ยังไม่เคยทำเลย เราก็เลยแบบจะลองทำดูอะไรอย่างเงี้ย พอเราจะลองทำใช่ป่ะ เราก็ไปวิลล่าเลยเว้ย ไปวิลล่าเพื่อแบบปกติไม่ได้ซื้อของที่วิลล่า แต่ว่าวันนั้นก็คือแบบอุปกรณ์พวกเนี้ยมันจะต้องซื้อที่วิลล่าใช่ป่ะ มันถึงจะมีอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่ามันจะมีของแบบของญี่ปุ่นของอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม ปุ๊บ เราก็ไปเลยเว้ย เราก็ไปเพื่อแบบไปซื้อของที่วิลล่า ซื้อนงซื้อเนื้ออะไรอย่างเงี้ย นึกออกปะ อ่ะ เราก็ไป เสร็จปุ๊บวันนั้นเนี่ย ท็อปเนี่ยกำลังจะกลับมา จากต่างจังหวัด ก็คือไปทำงานใช่ปะ คือท็อปก็กำลัง landing ที่ดอนเมือง ดอนเมืองแหละ ก็โทรคุยกันตลอดว่าจะถึงกี่โมงอะไรเงี้ย วันนั้นใช่ปะ เสร็จแป้งก็ซื้อของแบบมาจัดเต็มเลยนะ ของแบบ มันต้องใช้แบบว่าเครื่องปรุงเกาหลีอะไรเงี้ย ก็คือแบบด้วยความเราเป็นคนเกาหลีใช่ไหม เราก็แบบยอมไม่ได้ คือของเราทุกอย่างต้องแบบของแท้และจัดเต็มเท่านั้นอะไรเงี้ย อะ เราก็ไปซื้อเว้ย เสร็จ พอเราไปซื้อ ซื้อกลับมาเสร็จใช่ปะ ระหว่างนั้นใช่ปะ เราก็แบบ เอ้ย มีเรื่องต้องอัปเดตเมาท์มอยกับเพื่อน ชื่ออีเบสนะคะ เออ วันนั้นก็คือเสียบใส่หูฟังใส่ AirPods หนึ่งข้างนะคะ เราก็คุยกับเพื่อนไปด้วย เสร็จปุ๊บเราก็กะเวลาแล้วว่า เออ เดี๋ยว เดี๋ยวเราจะต้องเริ่มทำแล้ว เพราะเดี๋ยวแบบ เออ แฟนมาถึงเนี่ย ก็คือจะได้กินพอดีอะไรอย่างเงี้ย เออ เราก็แบบด้วยความว่าเสียบหูฟังข้างนึง เราก็เริ่มขั้นตอนในการ อ๋อ วันนั้นทำจาปากุลี จะทำซุปเต้าเจี้ยว แดจังกึมมาเองวันนั้น ก็คือแป้งก็กำลังหั่นหัวหอมจำได้เลยหัวหอมใหญ่ เออ เพื่อที่จะเตรียมทำซุปเต้าเจี้ยว ใช่ไหมปุ๊บแป้งก็กำลังจะหั่นหัวหอมเว้ยทุกคน หัวหอมใหญ่นะ เออ หัวหอมใหญ่ หั่นปุ๊บ ภาพแบบนี้ หั่นปุ๊บ ฟึบฟึบฟึบ ในสายเนี่ย ก็คืออีเบสเนี่ยก็กำลังคุยเล่าเรื่องนั้นเรื่องนี้อะไรเรื่อยเปื่อยอะไรอย่างเงี้ยกำลังเล่าเราก็แบบ เอาจริงสมาธิมันไม่ได้จดจ่อกับการหั่นเว้ย เหมือนสมาธิมันจดจ่อกับการที่แบบเพื่อนกำลังเมาแล้วเราก็คือต้องฟังทำความเข้าใจเพื่อที่เราจะได้ถามต่อนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะ แล้วก็หั่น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 ปุ๊บ มีดอันนั้นน่ะ เป็นมีดที่ซื้อมาจากอีเกีย ราคา เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท มีสามเล่ม เล็กกลางใหญ่ ปกติเนี่ยใช้เล็กกับกลาง วันนั้นด้วยความว่าคือเราต้องสวมบทบาทเป็นแดจังกึม เพื่อให้สมศักดิ์ศรีเราใช้มีดเล่มใหญ่เลย ทุกคนแล้วมีดมันคมแบบคมสัตว์อะแบบคมมากอะแล้วเราไม่เคยใช้เว้ย หั่นหั่นหั่นปุ๊บชึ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 บเอ๊ะเฮ้ยเล็บกูหายไปไหน ทุกคน เล็บหายไปเว้ย คือเหมือนมันบาดไปแบบอย่างเงี้ย เนี่ย ตรงเนี้ยหายไปเลย ปาด ปาดแบบหายไปเลยอย่างเงี้ย แล้วเราก็หยิบขึ้นมาดู เฮ้ย เฮ้ย แล้ว แล้วอีเบสก็ถาม อีเบสอะมันฟังอยู่ใช่ปะมันก็ถามว่า เฮ้ย มึงเป็นอะไร ทำไมเสียงอ่อย ไอเบสมันถามอย่างงี้ มึง ทำไมเสียงอ่อยอะไรเงี้ย แป้งก็บอกเฮ้ย เบส มีดบาดอะ คือเสียงเปลี่ยนไปเลย ปกติทุกคนจะรู้ว่าแป้งเป็นคนแบบ คือเสียงชอดอะนึกออกปะ คือด่าแบบแวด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 อะไรเงี้ย แต่วันนั้นคือแบบ เฮ้ย แม่ มีดบาดอะเงี้ย เออ เบสก็บอกว่า เป็นไร มีดบาดเหรอ ไป ไปทำแผลก่อนไป เบสมันก็ไม่รู้ว่าแผลใหญ่ขนาดไหน มันก็คงคิดว่าแบบบาดแค่นิดเดียวอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะอ่ะแป๊บนึงขอขอขอเขียนคิ้วแป๊บนึงนะ เขียนคิ้วมันจะพูดไม่ได้ อ๋อ ลืมบอกว่า วันนี้แต่งตัวไปไหน ก็คือแต่งตัวไปโลตัสค่ะ โลตัสรามสองนะคะ เพราะว่าต้องไปซื้อของค่ะ เพราะว่าของที่บ้านหมดแล้ว พยายามแบบไปเดินห้างน้อยที่สุด นี่ของหมดแล้ว ต้องไปแล้ว เออ เบสมันก็บอกว่า ไปไปมึงไปทำแผลก่อนอะไรอย่างเงี้ยใช่ เราก็แบบเอาจริงวินาทีนั้นอะคือเราช็อกกับแผลมาก เพราะปกติแป้งก็บอกว่าแป้งเป็นคนแบบ ไม่ค่อยมีอุบัติเหตุ ไม่หกล้ม ไม่น้อยมาก เอาจริงปกติถ้าบ่อยๆจริงๆก็คือเดินชนโต๊ะแล้วขาเขียว คือมีแค่นี้ ไม่ค่อยล้ม ไม่ค่อยประสบอุบัติเหตุอะไรเลย อันเนี้ยคือแม่งใหญ่ เป็นเรื่องใหญ่มาก แล้วเรื่องของเรื่องคือเราคิดว่าแบบ เฮ้ย เล็บเราจะงอกไหมอะ คือ ถ้าเราพิการไปเลยแบบเล็บตรงนี้เราไม่มีเลยแล้วปกติเป็นคนชอบทำเล็บอะทุกคนดูเนี่ย เป็นคนนี่คือเล็บนิ้วที่ประสบอุบัติเหตุเลยนะคือนิ้วนี้เลยนิ้วนี้เลย แล้วแบบมันหายไปแบบ เนี่ยเซนหนึ่งส่วนสี่ฟริ้งออกไปอย่างเงี้ย เราก็คิดว่าเฮ้ยแล้วเราจะทำเล็บยังไงอะเพราะปกติเราชอบทำเล็บอะเอออะไรอย่างเงี้ย ในหัวมันคิดอยู่แค่นั้นแล้วมันก็แบบ ไอ้เชี่ยทำไงดีวะอะไรอย่างเงี้ย เราก็หยิบทิชชู่ทิชชู่เนี่ยเป็นทิชชู่ที่ใช้ทำครัวคือมันจะหนาๆหน่อยใช่ป่ะ เราก็คือเราเอามือไปล้างเว้ยเอามือไปล้างแป๊บนึงเสร็จปุ๊บเราก็ทิชชู่กำไว้อย่างงี้ กำไว้อย่างงี้เสร็จ แป้งอะใส่หูฟังที่เป็น AirPods อยู่ใช่ป่ะแต่โทรศัพท์แป้งอะจะวางอยู่ที่โต๊ะใช่ไหมแป้งอะก็เดินมาแล้วก็กดโทรศัพท์อะหาท็อป เออแป้งกดโทรศัพท์หาท็อป เสร็จปุ๊บ ท็อปเนี่ยก็คือกำลังนั่งแท็กซี่มากำลังกลับบ้านใช่ไหม แล้วแป้งก็เลยบอกท็อปว่า อ้วน หนูโดนมีดบาดอะเออ พอท็อปฟังแค่นี้ท็อปก็รู้สึกว่ามันไม่ใช่เรื่องใหญ่ เพราะว่าแค่มีดบาดนึกออกปะ ท็อปก็ว่าเอ้า แล้วเป็นยังไงอะแบบทำไมแผลมันใหญ่เหรอเออท็อปก็ถามอย่างเงี้ยแล้วเสียงแป้งคงอ่อยมาเขาแป้งก็บอกแป้งก็บอกว่า จะว่าใหญ่มันก็ใหญ่อะถ้าจำไม่ผิดนะเออพูดคำนี้แบบคือจะว่าใหญ่มันก็ใหญ่อะคือเล็บหนูหายไปเลยอะแป้งก็พูดอย่างงี้แล้วเหมือนจะร้องไห้แล้วอะไรเงี้ย เขาก็บอกว่าอ้าวอ้าวไม่เป็นไรไม่เป็นไร แล้วแบบไหวไหมคือเลือดมันออกเยอะไหมอะไรอย่างเงี้ย ทุกคนคือเลือดมันก็ออกไม่เยอะเว้ยวันนั้นอะคือเลือดมันไม่ได้ออกเยอะ มันค่อยๆซึมซึมมาคือมันเป็นลักษณะแบบมันไม่ได้ มันไม่ได้แหว่งไปทั้ง มันไม่ได้แหว่งไปทั้งหมดแบบทั้งก้อนนี้มันปาดเว้ยมันปาดฟิ้งไปเพราะเราอะตั้งมือเราแบบนี้แล้วเราก็หั่นมันก็เหมือนเฉือนฟึบลงไปอย่างเงี้ยนึกออกปะ เออทีนี้ท็อปก็บอกว่าเอ้ยเอ้าแล้วมันใหญ่ขนาดนั้นเลยเหรอคือในใจท็อปก็คงคิดว่าเออแม่งมันคงเล็กมากอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบ ก็คือมี feel ก็คือมีดบาดไม่ต้องเย็บไม่ต้องอะไรอะไรอย่างเงี้ยทุกคนเข้าใจปะ เออท็อปก็เลยไม่ได้รู้สึกอะไร แต่ในหูอะก็คุยอยู่เสร็จพอแป้งพูดปุ๊บแล้วแป้งก็รู้สึกว่าแป้งหน้ามืด เฮ้ยหน้ามืดว่ะแป้งก็นั่งลงไปนั่งลงไปที่พื้นแป๊บนึงอย่างเงี้ยนั่งลงไปเสร็จปุ๊บ พอมันดีขึ้นอย่างเงี้ยแป้งก็ลุกขึ้นมา และเราอะด้วยความว่าสารแหน่คือแบบ จะเดินไปเปลี่ยนทิชชู่เว้ย เพราะเราอะเข้าใจว่าแบบ เลือดมันออกเยอะ แต่จริงๆอะคือทิชชู่อะแม่งยังไม่เต็มแผ่นเลยทุกคนนึกออกปะ แล้วพอแป้งอะพูดว่าหน้ามืด พอแป้งพูดว่าหน้ามืดเนี่ยท็อปก็บอกว่า หาน้ำแดงกินหาน้ำแดงกินคือท็อปพูดประมาณนี้ ในใจก็คิดว่า อีเหี้ยน้ำแดงที่บ้านไม่มีน้ำแดงมีแต่น้ำแดงเฮบูบอยถ้าจะให้กูกินกูต้องมานั่งชงอีกนึกออกปะแล้วมือกูเป็นอย่างนี้กูจะชงได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยไม่ได้พูดอะไรแล้วเออก็เลยเดินไปเพื่อที่จะไปเปลี่ยนทิชชู่ ทุกคน เดินกลับไปที่ครัวเพื่อจะเปลี่ยนทิชชู่อีกแผ่นหนึ่งความเสลอเพราะคิดว่าแบบเลือดออกเยอะ คือกูก็ไม่รู้ว่ากูจะไปเปลี่ยนทำไมอะไรอย่างเงี้ย พอเดินไปเสร็จปุ๊บก็เปลี่ยนทิชชู่ แล้วก็เลยพูดกับพูดกับท็อปประมาณว่าอุ้ยหนูเวียนหัวจังเลยอะไรประมาณเนี้ยเพราะว่ามันหน้ามืดแล้วทุกคนเสร็จปุ๊บแป้งก็เดินกลับมา ท็อปบอกว่านั่งโซฟาก่อนนั่งโซฟาก่อนท็อปพูดอย่างนี้ แป้งก็เออเออในในในสมองก็สะระตะว่าแต่แต่ต้องมานั่งโซฟาก่อนนั่งโซฟาก่อนเดินมาปุ๊บ ทุกคน เข้าใจเลยคำว่า เวลาแบบสมัยก่อนเราทะเลาะกับเพื่อนเราแบบ เดี๋ยวมึงโดนเตะหลับกะเดี๋ยวมึงได้หลับกลางอากาศแน่ทุกคนมันหลับกลางอากาศจริงๆเว้ย แป๊บนึง คำว่าหลับกลางอากาศมันมีอยู่จริง แป้งอะจังหวะเดินมาเดินมาที่ กำลังจะถึงโซฟาแล้วทุกคน เชื่อป่ะ แป้งหลับไปเลยเว้ย แล้วแบบตื่นมาอีกทีอะ คือแป้งอะนอนอยู่หน้าทีวี ลักษณะเนี่ยคือ หันหน้ามาทางโซฟา คือทีวีจะอยู่อย่างนี้ทีวีอยู่อย่างนี้ใช่ปะอันนี้โซฟาใช่ปะคือแป้งนอนอยู่ตรงเนี้ย เนี่ยแล้วหันหน้าเข้าโซฟา แล้วจังหวะที่แป้งตื่นขึ้นมาเนี่ย คือหน้าแนบพื้นอย่างนี้เลยนะเว้ยทุกคนแบบเนี่ยหน้าแนบพื้นลงไปอย่างนี้เลยเว้ย แล้วจังหวะที่ตื่นขึ้นมาเนี่ยเพราะว่า ได้ยินเสียงริงโทนของตัวเอง โทรศัพท์ที่มันอยู่ที่โต๊ะเนี่ยมันดัง ความโชคดีก็คือแป้งอะปกติแป้งจะปิดเสียงเป็นคนแบบชอบปิดเสียงอะเออไม่ชอบแบบเปิดเสียงอะไรเงี้ยแต่วันนั้นน่ะคือเปิดเสียงเว้ย แล้วก็ได้ยินเสียง พี่บรูโน่มาคือตั้งเสียงริงโทนเป็น เพลง Versace on the floor เครื่องเอ่อโทรศัพท์เครื่องเก่า Versace on the floor อย่างเงี้ยแม่งกู on the floor จริงๆคือกูลงไปนอนที่ on the floor เลย เสียงพี่บรูโน่มาขึ้นมาปุ๊บตื่นเว้ยลืมตาขึ้นมาแบบปิ้งอย่างเงี้ย แล้วก็แล้วก็คิดกับตัวเองว่าเอ๊ะ กูมานอนตรงนี้ได้ไงวะคือคิดแบบในหัวคิดแบบนี้เลยนะ เอ๊ะกูมานอนตรงนี้ได้ไงวะ แล้วก็กรอกตาไปมาเว้ย แล้วตัวเองแป้งก็ใส่แว่นตาปกติแป้งไม่ได้ใส่คอนแทคเลนส์แบบนี้ค่ะแป้งก็ใส่แว่นตา เรามองแบบตื่นขึ้นมาอย่างเงี้ยเรามองไปตรงใต้ใต้โซฟา แว่นตาเราอะแม่งกระเด็นอยู่ตรงนั้น เราคิดในใจคือตอนนั้นแม่งเหมือนแบบสมองแม่ง ใช้เวลาในการประมวลผลอะเออว่า แล้วแว่นตากูอยู่ตรงนั้นได้ไงวะ แล้วก็แบบค่อยๆลุกขึ้นมาเว้ยแบบเหมือนดันพื้นลุกขึ้นมาอย่างเงี้ย ทุกคนแม่งเจ็บมากแม่งเจ็บตรงนี้เว้ย ข้างไหนวะเออข้างนี้เจ็บตรงนี้แล้วก็เจ็บตรงหน้าอกแล้วก็เจ็บตรงแขนตรงศอกแล้วก็เข่า พอลุกขึ้นมาใช่ป่ะก็มองเข่าตัวเองทุกคนเข่าเป็นสีเขียวเลยอะคือเราล้มตอนเราล้มแรกๆอะมันจะเป็นสีเขียวก่อนใช่ป่ะแล้วมันถึงจะค่อยช้ำเป็นสีม่วงใช่ป่ะ คือมันเป็นสีเขียวเว้ยแล้วก็น่ะเราก็เลยมานั่งโซฟาของจริงแล้วอันนั้น มานั่งโซฟาเสร็จแล้วก็ เอ้ยไม่ใช่ดิ ลุกขึ้นมา แล้วก็ค่อยๆค่อยๆเดินมารับโทรศัพท์ก่อน เพราะโทรศัพท์อยู่ที่โต๊ะ กดรับโทรศัพท์เสร็จปุ๊บ ท็อปก็ถามว่า เอ้า ตะกี้วางสายไปทำไม ท็อปถามว่า ตะเกียแป้งอะวางสายไปทำไม แป้งก็ไม่ตอบเว้ย เหมือนแบบนิ่งอะเหมือนงงอะเออ เสร็จก็เดินไปนั่งโซฟา พอนั่งโซฟาเสร็จก็เห็นเข่าตัวเองเขียว แล้วก็เจ็บตรงหน้าอก แล้วก็เลยพูดกับท็อปว่า ตะกี้หนูล้มแน่เลยอะ ทำไมเข่าหนูถึงเขียวอะ ท็อปก็เริ่มตกใจแล้วทีนี้ว่าแบบ เฮ้ย เป็นลมเลยเหรอวะ อะไรประมาณเนี้ย เออ แล้วท็อปก็เริ่มยิงคำถามแบบเยอะมากแบบว่า แผลเป็นยังไง แล้วล้มลงไปตอนไหน แล้วตอนนี้เป็นยังไงบ้าง มีแบบ เหมือนท็อปยิง เหมือนท็อปก็คงตกใจอะ เขาก็ยิงคำถามแบบ แล้วเป็นไงบ้าง แล้วเชื่อป่ะแป้งตอบไม่ได้เลยเว้ยตอนนั้นอะ คือรู้ว่าถามว่าอะไร แต่ว่าปากอะมันพูดออกไปไม่ได้ว่า เป็นยังไงแล้วบ้าง คือเหมือนมันติด มันติดอยู่ที่ปากเว้ยทุกคน แล้วทีเนี้ย แป้งก็เลยบอกว่า แล้วแป้งอะก็เหมือนพอ พอแป้งได้สติแบบนอนลงไปแป๊บนึงอะ แป้งก็ลุกขึ้นไปห้องน้ำ แล้วก็ส่องกระจก ก็คือว่าเหมือนหูหลังหูตรงเนี้ยแป้งอะ นี่ยังเจ็บอยู่เลยอะ คือหลังหูแป้งตรงเนี้ย แว่นอะ ก็ตอนกระแทกล้มลงไปอะ ขาแว่นอะมันกระแทก แล้วแว่นก็เลยกระเด็นออกไป คือหลังตรงเนี้ยเลือดหูตรงเนี้ยเลือดออกซิบๆ ใช่ป่ะ แล้วก็เจ็บหน้าอก มือเนี่ย ตรงเนี้ยก็เป็นแผล คือเหมือนไปฟาดกับอะไรที่วางอยู่ที่พื้นไม่รู้อะ เป็นขวดอะไรสักอย่างเนี่ย มือแบบลงไปฟาดอย่างเงี้ย เออ เสร็จปุ๊บ ท็อปก็แบบว่าให้นั่งอยู่เฉยๆเลยนะ เออ อย่าเพิ่งลุกไปไหนเนี่ย อะไรอย่างเงี้ย แล้วแบบสักพักใหญ่ๆเลยอะ เออ ท็อปก็แบบเหมือนให้พี่แท็กซี่อะเขารีบขับมา รีบ รีบขับมาให้ถึงที่บ้านอะไรเงี้ย บอกเขาว่า เอ้ย แฟนแบบมีดบาดแล้วแบบเหมือนเป็นลมอะไรเงี้ย ไม่รู้ว่าเป็นไงบ้างอะไรเงี้ยใช่ป่ะ พอท็อปมาถึงอะ ก็แบบ เหมือนตอนนั้นอะ แป้งก็เหมือนจะดีขึ้น แต่มันก็ไม่ดีอะทุกคน มันแบบ เหมือนแบบความดันมันต่ำแบบต่ำมากอะไรอย่างเงี้ย แล้วแบบ เหมือนมันคุยไม่รู้เรื่องอะ เออ แบบเหมือนเลือดมันไม่ไปเลี้ยงสมองอะ นึกออกปะ แล้วทีเนี้ย พอ พอไปถึงโรงพยาบาลอะ หมอเขาก็วัดความดัน พอหมอเขาวัดความดันเขาก็แบบเหมือนตกใจนิดนึงว่าแบบว่า เฮ้ย ทำไมความดันต่ำขนาดนี้อะ อะไรอย่างเงี้ย เออ เขาก็แบบเหมือนตกใจอะ เขาก็วิ่งวิ่งวิ่งกันอะไรอย่างเงี้ย แล้วทีเนี้ย ตอนนั้นน่ะเหมือนท็อปก็ ตอนที่ขับรถไปอะ ท็อปก็แบบเหมือนกังวลว่า เอ๊ะ แบบเรามีประกันอะไรบ้างหรือเปล่าวะ นู่นนี่นั่นค่าใช้จ่ายแบบเท่าไหร่เนี่ย ถ้าจะต้อง admit อะไรอย่างงี้ใช่ไหม ทีเนี้ยแป้งก็พูดขึ้นไปว่า เฮ้ย แป้งมีประกัน คือแป้งอะประสบเหตุน่าจะประมาณช่วงช่วงปลายปีอะแต่แป้งทำประกันไปตอนประมาณเดือนมิถุนายนเออเรียกน้องเรียกญาติเนี่ยมาทำประกันตอนเดือนมิถุนายน เสร็จปุ๊บ แล้วแป้งก็นึกได้ว่าเฮ้ยแป้งมีประกันนี่หว่าประกันอุบัติเหตุแป้งก็มีอะไรอย่างเงี้ยประกันสุขภาพแป้งก็มี แต่คือตอนนั้นที่ทำอะยังไม่เคยใช้เลยอันเนี้ยคือครั้งแรกเสร็จปุ๊บพอไปถึงโรงพยาบาลนะหมอเขาก็ตกใจว่าแบบเฮ้ยทำไมแป้งถึงแบบความดันต่ำขนาดนี้ เพราะหมอเขาใช้คำว่าตอนหลังอะหมอเขามาบอกว่า ความดันของแป้งอะ เหมือนกับคนที่ ประสบอุบัติเหตุรถชนแล้วแบบ ม้ามแตกตับแตก ปอดฉีกอะความดันจะลงมาต่ำขนาดเนี้ยเหมือนเออฟีลประมาณนั้น แล้วหมออะเขาก็เลยจับเราอะเหมือนเอนเตียงเอาหัวลงเงี้ย เออเหมือนแป้งก็นอนเอาหัวลงสักพักนึงอะ คือตอนที่นอนอยู่ที่เตียงอะมันก็เริ่มแบบกระวนกระวายแล้วอะเหมือนมัน เขาเรียกว่าอะไรอะ มันวูบวาบอะเออทุกคนมันวูบวาบไปหมดเลยเว้ยแล้วแบบเหมือนงงๆแล้วก็มึนๆเออฟีลประมาณเนี้ยตอนนั้นที่รู้สึกเสร็จแล้วปุ๊บ ท็อปก็ออกไปโทรหาญาติแป้งที่แป้งทำประกันกับเขาอะไรเงี้ย ว่าแบบเอ้ยต้องทำยังไงพอท็อปก็ไม่รู้ท็อปก็ไม่รู้ว่าแป้งมีอะไรบ้างนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยก็เลยโทรหาคนเนี้ยเป็นญาติญาติแป้งเองอะไรเงี้ยเสร็จปุ๊บพอโทรไปใช่ป่ะ ญาติแป้งเนี่ยก็จัดการให้หมดเลยเลือกห้องนู่นนี่นั่นสรุปอ่ะต้อง admit หนึ่งคืนเพราะหมอบอกว่าขอดูความดันว่าทำไมความดันแป้งอ่ะมันถึงน่ากลัวเสร็จปุ๊บ เขาก็ให้แป้งอ่ะไปเอ็กซเรย์เออว่าแบบเฮ้ยมีอะไรแตกหักเสียหายบ้างสรุปว่าไม่มีหมอเขาก็จะคอยถามเช็คอาการเราว่าเราคุยรู้เรื่องไหมอะไรอย่างเงี้ยสรุปว่าคืนนั้นแบบต้อง admit เหมือนเราก็บอกหมอว่าเราเจ็บตรงไหนบ้าง หมอเขาก็จะเอ็กซเรย์ตามนั้นแต่ว่าเหมือนเขาก็เอ็กซเรย์ หัวจดเท้าเออเพราะว่าแผลเนี่ยมีตั้งแต่หัวจดเท้าเลยลงไป เสร็จปุ๊บหมอเขาเลยอธิบายว่าคือเราอะอาจจะแบบเหมือนช็อก แล้วก็ แล้วก็ เป็นลมหมดสติไปเออ สรุปแผลก็คือที่มีนะคะก็คือหนึ่งหลังหู สองเอ่อตรงหน้าอกตรงเนี้ยฟาดกับ ฟาดกับชั้นวางทีวีตรงเนี้ยเป็นขีดอย่างนี้เลยปึ้งเป็นขีดอย่างนี้เลยเว้ยเออแล้วเจ็บตรงเนี้ยเจ็บที่สุดเลย แล้วก็ เข่าข้อศอกแขนทั้งหมดตรงเนี้ยคือลงไปที่พื้นมันก็เลยเป็นแผล พอแบบแอดมิดอะไรเรียบร้อยอันนี้อันนี้มีจุดพีคอีกอย่างหนึ่งทุกคนแป๊บนึง อันนี้คือพีคกว่าล้ม พีคกว่าล้มนะคะ ก็คือ ท็อปค่ะ กลับมาเอาของเพื่อเพราะว่าเราต้อง admit ใช่ไหมท็อปกลับมาเอาของ ที่บ้าน แล้ววันนั้นอะคือแบบมันมี เออเขาเรียกว่าอะไร มันมี